พี่เอิงเอยนะครับ วันนี้ จูงน้องดาวขี่น้องดาวเล็มหญ้ากลางทุ่งนานะครับ หลังบ้านนะครับ วันนี้มีน้องหมา3ตัวมาเฝ้านะครับ ทั้งเอลเซ่งาดำข้าวกามข้าวกำนอน หลบนะครับ ดูนะครับพี่เอ๋ย พาพี่เอ๋ยเดินและเล็มหญ้าเลย ดาว ส่วนนั่นแม่พลอยกับภูเพชร นะครับ อยู่ด้วยกัน เราเดินไปดูครับ แม่พลอยนะครับ อ่างใหญ่นะครับ แม่พลอย เป็นควายตัวเมียที่ ลำตัวยาวนะครับ แม่พลอย เป็นควายตัวเมียที่ลำตัวยาวนะครับ สูง140 41นะครับ แต่อ่างครับลำตัวยาว นะครับ อันนี้เป็นลูกของเขานะครับ อายุ1เดือนกับ น่าจะ1เดือนยังไม่ถึง10วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ1เดือน10กว่าวัน นะครับ เกิดวันที่เท่าไหร่นะ19 1เดือน9วันใช่ไหม ดูควาย1เดือน9วันนะครับ ดูสูงนะครับ ดูแผ่นหลัง แผ่นหลังยาว ลำตัวยาวนะครับ เหมือนแม่เลยนะครับ ตามนะครับ ในใบนะครับก็ ผสมหลอดเจ้าไม้นะครับ ดู หัวเขาโหนกโหนกนะครับ ดอกเขาใหญ่มากนะครับ หัวโหนกดูดิ หัวโหนกโหนกโอ้โหดอกเขา ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดูจะสูงถึงครึ่งแม่แล้วนะครับ ดูครับ นี่ครับเดือนกับ9วันนะครับ เจ้า ภูเพชรนะครับ ตอนนี้อัปเดตให้ดูว่า แม่เขา ส่งลูกได้ ลูกลำตัวยาวนะครับ หน้าหล่อนะครับ หน้าหล่อดูหน้าหล่อไหมครับ หน้าหล่อหัวโหนก รูปหล่อมากนะครับภูเพชร รูปหล่อมากดู พลอย ห่วงลูกนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ทำอะไรนะครับแม่พลอย ธรรมดาสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ จะห่วงลูก แต่ก็ไม่เป็นไรดูลำตัวพลอยนะครับ เป็นควายที่อ่างนะครับลำตัวยาว หลังตรงนะครับ ดู แผ่นหลัง สวยมากนะครับ ดู นะพลอยนะเดี๋ยวพ่อจับดู ดูครับ แผ่นหลัง ตรง ดูหลังนะครับ ดูหลังไม่พลอยโอ้โห ขนาดออกลูกนะครับ ใหม่ๆนะครับ ลูกกินนมทุกวัน หางยาวครับแม่พลอยหางสวย นะครับ ลูกก็หางสวยนะ อายุ1เดือน หางสวย นะครับ อันนั้นภูเพชรนะครับ อันนั้นโอ้โหไปถึงนู่นแล้วนะครับ พี่เอ้ยเป็นไงบ้าง เลี้ยงน้องดาวอ่ะ น้องดาวนะครับอยู่ ดาวเมืองการ ดาวเมืองการเป็นควายที่ตูดสวยนะครับ ควายเด็กอยู่นะครับดูไข่นะครับอัณฑะยังเล็กๆนะครับเป็นควายเด็ก แต่ตูดดูตูดเขา สวยนะครับ ดาว ก็เล็มหญ้าเก่งนะครับ เลี้ยงธรรมชาตินะครับ เลี้ยงธรรมชาติ ไม่ได้กินหัวอาหารนะครับ เดี๋ยวไม่มีเงินซื้อนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ ทำสายพัฒนานะครับ สายพัฒนานะครับ สำหรับแม่พลอยก็เราไม่มีเงิน ล้านนะครับมีเงินแสนเล่นควายหลักนี่นะครับแสนต้น นะครับเงินแสนต้นเราพัฒนาเอานะครับ รอจะได้ลูกตัวเมียนะครับได้ลูกตัวผู้นะครับเจ้าภูเพชรอายุ1 เดือน 9 วันเองนะครับนี่ ดูดิหลังตรง ดูกระดานหลัง ดูดอกเขา ครับภูเพชรรูปหล่อนะครับ ตาลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มจำดูตูดดูท้ายนะครับ ท้ายสวยมากครับควายเด็ก ที่ท้ายสวยมากดูดิ ถักพี่น้องเอ้ยดูนะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเลี้ยงควาย ก่อนนะครับเดี๋ยวเลี้ยงควาย ต่อไปนะครับ